เป็นยังไงครับพี่น้องซ้ำเสียหาอยู่หากินเนี่ย พอจะออกจากบ้านมันต้องมีรายการนี่ บ่าวจาพาเซเอา มาพี่น้อง เอาเป็นไงครับทั้งอุบลหนองคายอุดรธานีมุกดาหารสกลนครและนครพนมครับ นี่ครับ อ่ะจัดไปครับ โคราชบุรีรัมย์นครพนมอ่ะเจอกันใหม่เด้อเออ เอาจัดไปครับผม นี่ตัว
เขาอยู่น้ำสาน้ำ หมองไม่น้ำละบัดนี้ แต่ก็ไต่ไก่ก็บ่หลอกเนี่ย
ไปใกล้ตีมันสั่นล่ะ
แม่นบ่
ไอ้ เสียงรถดังนั่นมันว่ามันรถไอ้ทินบ่ ไปยังไง ว่าบอกกันแน่วะ
ว่าซุมื้อก็มาเด้อ มื้อนี้บ่เห็น สองมื้อว่า กินก็ได้
บอกว่า ว่า ไป ปาโถอยู่หด โอ้ยคมเถอะวะ ถือติดลาเด้อ
ผักกับนั่นมัน ไม่ต้องเอาดอก
อืม ไปจัดการครับกว่าตูทงนะ ยุ่ง ขี้ผักหอม เปลี่ยนเปลี่ยนความ แช่แบบนี่ก็คือ ก็ เครื่องของเรา ใบมะกรูดฉีก ปึ๊บ เข้ากัน
ขาขา มันพาย มันสนไม่รออยู่ ที่นั่นเนี่ย พูดเราบ่ว่า พูดพูดให้ให้คุณมันเลยว่า เอาออกไปเลยเนี่ย
อืม
เรานี่ก็เบิด
เออ
พอดีเราเคลื่อนเนี่ยเบิด
เพื่อนหลานเกิดเกิดไอ้ตายเราเกิดแต่นะเพื่อน
อืม
เกิดอยู่ในคุมในก้อนเขานั่นแหละ โอ้ มานี่ดูมาเจ้าให้พญพรอยู่เนี่ย
แต่แต่แต่อยู่ไกลเลยติ
เออ เออดอนศรีพันธ์แกไหนบอกมารับรถด้วย
ตรงว่าแต่แต่แต่ แต่มันยังไงวะ เยี่ยมแล้ว
ตัดนูแพงแห้งหรอกทัด
นั่น มันต้องพอนี่ร้อนนี่ก็ตัดอยู่เลยเนาะ ต่ำเหลือเหมือนเนี่ย ต้องขึ้นสูง ต้องเยอะไปขึ้นสูง
อันนี้ก็เป็น อ่อมไก่ สายทุ่งนามาครับพี่น้องรับประทานเข้าด้วยกัน นี่ครับ
มัน ขันสูงวะ กินใกล้เลยเขาเจ็บขาขาเขานั่นอยู่
โอ้ โอ้ยี่ปากคนนี้
เอา
โอ้ยนั่นน่ะบอกเขาไง
นี่ อีกว่าไม่จำเจ้าอันนี้
แต่ว่าเวลาดึงนี่หนุ่มอยู่ แต่ว่าเวลาเขาถอดมันสู่มือคือนอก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 จังซั่นวะ นี่
มันท่านกินนั่นเนาะมันกินนี่ซื้อ
อืม มันกินไงถึกแล้ว ก็เขาไป แต่ว่า เบ็ดแรง
ไปนี่เก็บหนูวะ
เงียงเงียงมัน ข่อยว่าเงียงมันยาวดิ
ไปอยู่เห็นไปตัว